ค่ะ
เอาโอเคคุณผู้ชมครับก็แน่นอนครับนี่คือเรื่องราวของเมื่อวานนี้
เมื่อวานนี้ที่ศาลจังหวัดค่ะ
1นะฮะกรกฎาคมเมื่อวานก็เป็นเรื่องของทางผมนะฮะ
ค่ะ
แต่วันนี้คุณผู้ชมครับมันมีอีกหนึ่งเรื่องนะครับที่หลายคนก็พยายามเกาะติดสถานการณ์แล้วก็ติดตามนะฮะเรื่องราวของทางครอบครัวเชื่อมจิตเหมือนกันนะครับเพราะว่าครอบครัวเชื่อมจิตเองเนี่ยวันนี้มี2เรื่อง
ค่ะ
นะฮะคือหนึ่งเนี่ยนะครับก็คือเรื่องของการ ฟังคำพิพากษานะครับของศาลเยาวชนที่ทางฝั่งของสุราษฎร์เขานะครับเพราะว่าทางฝั่งของครอบครัวเชื่อมจิตได้มีการไปฟ้องนะฮะหนังสือพิมพ์เดลินิวส์นะครับในข้อหาแบบเกี่ยวกับพรบเด็กมาตรา27นะฮะแล้วก็ต้องการให้ลบภาพออกไปต่างๆนานานะครับที่มีการนำเสนอภาพของเด็กนะฮะปรากฏว่า
ค่ะ
เราก็ยังมีอีกเรื่องของพม.เอาเรื่องแรกก่อนแล้วกันนะครับคือเมื่อช่วงเช้าที่ผ่านมาคุณผู้ชมครับบรรยากาศที่หน้าศาลเยาวชนและครอบครัวจังหวัดสุราษฎร์ธานีครับ ครอบครัวของน้อง8ขวบครับเดินทางไปที่ศาลเนื่องจากวันนี้เนี่ยนะฮะจะมีการพิจารณาคดี2คดีด้วยกันครับคดีแรกนะครับคือคดีที่ครอบครัวเชื่อมจิตเองเนี่ยนะครับไปฟ้องสำนักข่าวเดลินิวส์ ส่วนอีกคดีหนึ่งครับก็คือคดีที่กระทรวงพัฒนาสังคมและความมั่นคงของมนุษย์ฟ้องครอบครัวเชื่อมจิตขอคุ้มครองเด็กนะฮะ ซึ่งนอกจากครอบครัวของเด็ก8ขวบแล้วก็ยังมีแฟนคลับแล้วก็บรรดาลูกศิษย์ลูกหานะครับที่เดินทางมารอฟังการพิจารณาและให้กำลังใจครอบครัวเชื่อมจิตด้วยนะครับ ผู้สื่อข่าวเองเนี่ยนะครับก็รายงานบอกว่าศาลเนี่ยใช้เวลาอ่านคำ พิจารณาคดีนะฮะ ครึ่งชั่วโมงนะครับ ก่อนมีคำสั่งยกคำร้อง นะยกคำร้องนะครับที่ทางครอบครัวน้อง8ขวบเนี่ยนะครับไปฟ้องสำนักข่าว Daily News ออนไลน์โดยเห็นว่าสำนักข่าว Daily News ออนไลน์ทำหน้าที่สื่อโดยไม่มีเจตนาให้เด็ก8ขวบเสียหายแต่อย่างใด นี่นะฮะ โดยเรื่องนี้นะครับทนายความของ Daily News ครับชื่อว่าพี่นิคมไหวบุตรท่านเปิดเผยครับบอกว่าครอบครัวน้อง8ขวบยื่นฟ้องตามมาตรา 27 พรบคุ้มครองเด็กและเยาวชนโดยอ้างว่าสำนักข่าว Daily News ออนไลน์นำเสนอภาพข่าวที่เป็นภาพน้อง8ขวบโดยไม่ได้มีการปิดบังใบหน้า ศาลท่านพิจารณาแล้วว่าสำนักข่าว Daily News ออนไลน์ทำหน้าที่สื่อสารมวลชนโดยขาดเจตนาที่จะทำให้เด็กได้รับความเสียหายศาลจึงมีคำสั่งยกร้องนะครับ เนี่ยนะฮะยกคำร้องนะฮะ ซึ่งคดีนี้เนี่ยตนเองในฐานะทนายความและสำนักข่าว Daily News สู้กันมาตั้งแต่เดือนธันวาคมปี 66 ผ่านมาครึ่งปีตนเองเนี่ยไม่ได้รู้สึกกังวลใจอะไรเลยแต่หลังจากนี้ตนก็อยากจะฝากบอกลูกความนะฮะและอยากฝากถึงสื่ออื่นๆด้วยว่าในเรื่องของการนำเสนอภาพข่าวถ้าเป็นเด็กและเยาวชนให้เบลอหน้าทุกกรณี นี่นะฮะคุณผู้ชมครับต้องฟังเสียงทางพี่นิคมหน่อยครับ
ฟ้องตั้งแต่เดือนธันวาครับ
ของปีที่แล้ว
ปีที่แล้วฮะอ้างว่า ทางเดลินิวเนี่ยนำภาพข่าวที่มีการเปิดเผยหน้าของน้องเนี่ย ลงในสื่อแล้วก็ขอคุ้มครองก็คือไม่ให้เราลงศาลก็พิจารณาแล้วก็ พิพากษาเองมีคำสั่งว่า เราทำหน้าที่สื่อตามความเป็นจริง
ที่เป็นประโยชน์
ยกคำร้องครับไม่ได้เจตนาเนื่องจากว่าจริงๆแล้วมันก็มีเผยแพร่ภาพมาก่อนและอีกอย่างที่มาของข่าวของเดลินิวส์เนี่ยมันก็มาจากทางสำนักพุทธ โดยเจตนา
ก็คือมาจากหน่วยงานของรัฐ
ก็คือเพื่อยับยั้งตักเตือนไอ้ภาพพวกนี้มันเป็นภาพที่ไม่สมควรไม่เหมาะสม ไม่ควรนำมาลง
หรือว่าเป็นการส่งต่อ
โดยหน่วยของเขาเองกลุ่มนิรมิตเทวจุติแล้วทางสำนักพุทธก็ไปเจอพอไปเจอเขาก็ ให้ทางเดลินิวส์เนี่ยช่วยจริงๆแล้วเหมือนจะเป็นปรามมากกว่าว่าไม่ควรที่จะนำภาพถ่ายที่ไปตัดต่อหน้าพระพุทธเจ้าลงมันไม่เหมาะสมและเราก็ลงข่าวไปตามที่สำนักพุทธให้มา
ครับคุณผู้ชมครับขณะที่ทางฝั่งของคุณอภิชัยรุ่งเรืองกุลนะครับท่านเป็นบก.บห.ที่ Daily News ท่านก็เปิดเผยนะครับว่าสำนักข่าว Daily News ออนไลน์เนี่ยนะครับได้มีการนำเสนอข่าวครอบครัวเชื่อมจิตโดยอ้างอิงข้อมูลจากสำนักพุทธนะครับซึ่งขณะนั้นได้ออกมาชี้แจงว่าภาพที่ทางกลุ่มนิรมิตเทวจุติเผยแพร่ออกไปมันไม่ถูกต้อง เพราะมันมีภาพของเด็กและมีนาคปกอยู่ เนี่ยนะฮะ ซึ่งทาง Daily News เองเนี่ยนะครับก็เลยนำเสนอเพื่อเป็นการป้องปรามครับและเตือนภัยว่าเรื่องดังกล่าวเนี่ยสำนักพุทธเนี่ยควรออกมาชี้แจงด้วยนะฮะและสำนักพุทธเองก็ออกมาชี้แจงแล้วว่าไม่ถูกต้องจึงเป็นเหตุให้ทางครอบครัวเชื่อมจิตเนี่ยมาฟ้องพวกตนก็คือฟ้องเดลินิวส์ ที่ผ่านมาเนี่ยตนเองเนี่ยกังวลมาโดยตลอดเพราะต้องต่อสู้คดีตั้งแต่เดือนธันวาคมปีที่แล้วจนมาถึงขณะนี้พอศาลตัดสินโล่งใจมากๆฟังเสียงพี่อภิชัยครับ
ก็ รู้สึก ศาลท่านเมตตาให้แล้วก็ ฟัง ที่เราไปเบิกความเบิกอะไรด้วยนะฮะว่า ข้อเท็จจริงจริงๆแล้วเนี่ยเราไม่ได้มีเจตนาเพื่อที่จะไปทำร้ายหรืออะไรเด็ก เพียงแต่เราอยากจะให้ พุทธศาสนาดำเนินการต่อไปอย่างถูกต้องนะฮะเราก็เลยลงให้ทาง พุทธสมาคมเขานะฮะซึ่งเขาได้ขอร้องมาว่าให้เราช่วยลงเพื่อจะปราม กลุ่มนี้หน่อยฮะเราก็เสนอให้ ครับช่วงหลังเราก็ พยายามเล่นข่าว อย่างมันระวังเพิ่มขึ้นนะฮะเรื่องการบังลูกการอะไรเงี้ยเราก็เพิ่มความระวังคณะกรรมการบริหารของเราก็ได้สั่งการว่าให้เล่นข่าวตามข้อเท็จจริงนะฮะอย่างพม.เดินหน้าอะไรเงี้ยเราก็ไปส่วนที่เขาว่าจะไปบอกเขา นั่งนู่นนั่งนี่เราไม่เอาเราจะเอาไปตามของ ภาครัฐที่เขาทำมาครับ
เนี่ยฮะคุณผู้ชมครับ ทีนี้แน่นอนครับคุณผู้ชมครับ ปรากฏว่าหลังจากที่ศาลท่านเองได้มีการยกคำร้องนะฮะที่ไปร้องขอว่าให้เดลินิวส์เนี่ยได้มีการลบภาพต่างๆนานาต่างๆเนี่ยนะฮะนี่พระอาทิตย์ทรงกลดแบบนี้เลย
ค่ะ
นี่
หน้าศาลเยาวชนและครอบครัวสุราษฎร์ธานี
เราต้องชิงเอามาออกก่อน เดี๋ยวจะมีคนอื่นชิงเอาไปบอกเห็นไหมล่ะ พระอาทิตย์ท่านยังรู้
ค่ะ
นี่เราเอามาให้ดูก่อนเลยครับทรงกรดเลย
อืม
นี่นะก็ไม่รู้ว่าบางลัทธิเขาก็ไปอะไรกับท้องฟ้านักหนา
ค่ะ
เนี่ยนะฮะต้องเรียนแบบนี้นะครับในอีกมุมหนึ่งเหมือนกันคุณผู้ชมครับเรามีภาพหรือเปล่าทางเพจนิรมิตเทวาจุติครับได้มีการขึ้นโพสต์เลยนะขอบคุณเดลินิวส์
เหรอคะ อ่า
ลองดูนะเขาขอบคุณเดลินิวส์เลยนะครับ
ค่ะ
เดี๋ยวให้ดูนะ เป็นภาพท้องฟ้า
ค่ะ
เดี๋ยวนะสักครู่นะสักครู่นะ
ค่ะ
ในระหว่างรอตรงนี้นิดนึงนะฮะมีท่านหนึ่งโพสต์ก็ส่งข้อความเข้ามาในแฟนเพจของ
อืม
อะไรอะเที่ยงวันทันเหตุการณ์ ชื่อคุณกมลนะฮะบอกเนี่ยพี่หนุ่มบอกผมคุณหนุ่มผมเป็นกลางนะครับ หนุ่มต้องหยุดอธิบายเชิงจิตวิทยาหนุ่มกำลังเหนี่ยวนำครับเป็นสื่อ
อืม
ท่านครับ เขาฟ้องผมครับ ผมเป็นกลางไม่ได้ครับตรงนี้
อืม
เขาฟ้องผมเพราะผมนำเสนอข้อเท็จจริงออกไปแล้วเขาฟ้องผมครับ
ค่ะ
ท่านก็ตลกนะฮะเดี๋ยวผมจะไปขุดเรื่องท่านบ้างนะระวังนะ
<chuckles>
นี่นะอ่ะเดี๋ยวลองดูนะลองดูสักนิดหนึ่งนะ
ค่ะ ที่ทางเพจโพสต์ใช่ไหมคะ
ทางเพจโพสต์นี่อ้าวไม่ใช่นี่หว่านี่ของเรา
ค่ะ
เดี๋ยวเขากำลังดึงภาพอยู่ แม่
เขาบอกว่าตอนนี้ที่ศาลที่สุราษฎร์ศาลเยาวชนฮือฮามากกับพระอาทิตย์ทรงกลดใช่ค่ะ
คือฮาไหม เฮ้ยทรงกรดไงศาลยกนี่ไง
ค่ะ
ทรงกรดเลยแต่ไม่เห็นทางนั้นเขาลงอะไรเลยเนาะ
<chuckles> ค่ะ แต่เดี๋ยวก็ต้องติดตามเรื่องของพม. อีกคดีหนึ่งที่วันนี้ใช่ไหมคะ
ครับ เนี่ยฮะมันจะมีเดี๋ยวระหว่างรอเอาอีกคดีนึงพมพี่หมุยมีไหม
อีกคดีหนึ่งตอนนี้รอข้อมูลอยู่อะค่ะ ค่ะ
เนี่ยนะฮะไม่เป็นไรคุณผู้ชม เดี๋ยวลองดูนะมายังเอา
นี่
นี่นะฮะ
ฮะ
นิรมิตเทวาจุติขอบคุณเดลินิวส์ที่ลบทุกคลิปทุกข่าวที่บิดเบือน2 กรกฎาคม นี่นะฮะจากข้อมูลครับคุณผู้ชมครับต้องเรียนไปทางฝั่งของเพจนิรมิตเทวาจุติด้วยนะฮะจากข้อมูลของสื่อทุกๆสื่อเขาทราบกันดีอยู่แล้วนะครับว่าเดลินิวส์เนี่ยนะฮะเขาลบตั้งแต่ก่อนที่เขาได้รับคำฟ้องอีก
อืม
เขาลบไปก่อนได้รับคำฟ้องที่คุณฟ้องเขาอีก
อืม
นะฮะ แล้วมีการบอกด้วยซ้ำว่าจริงๆแล้วพอลบไปแล้วคุณจะถอนฟ้องซะ
ค่ะ
ปรากฏเปล่าคุณยังเดินหน้าฟ้องเขา
อืม
จนกระทั่งสุดท้ายเนี่ยนะฮะวันนี้เนี่ยศาลท่านยกคำร้อง
ค่ะ
แต่คุณมาลงว่าขอบคุณเดลินิวส์ทำไมคุณไม่ขอบคุณตั้งแต่ ตอนนั้นน่ะ
ที่เขาลบไป
แล้วทำไมคุณถึงแบบไม่มีการ ถอนฟ้องตั้งแต่แรกอ่ะที่เขาลบไปอ่ะ
ค่ะ
เขาไม่ได้เพิ่งมาลบตอนนี้นะเขาลบตั้งแต่ตอนนั้น
อืม อื
เนี่ยฮะ ทรงกลดเหมือนกัน
ทรงกลดเหมือนกัน ค่ะ
เนี่ยแหละครับคุณผู้ชมครับ เอาโอเคแต่ว่านี้เป็นบรรทัดฐานทันทีนะครับเพราะว่า
ค่ะ
ก็เชื่อว่าถ้าเกิดว่าเรื่องนี้เนี่ยศาลท่านบอกว่าให้มีการลบหรืออะไรอย่างเงี้ยต่างๆนานาเนี่ยมันจะเป็นบรรทัดฐานของสื่อต่อไปเลย
ค่ะ
นะแต่อันนี้ก็คือ เป็นปรากฏเป็นเรื่องราวที่ดีนะ
ทนายตุ๋ยเองหลังจากที่ได้ทราบว่าศาลยกของ Daily News นะคะก็มีให้สัมภาษณ์กับทางแอดมินของโหนกระแสทางน้องดินนะคะบอกว่าคำพิพากษาของศาลในวันนี้ค่ะที่มีการยก Daily News ก็จะเป็นประโยชน์กับจำเลยที่ถูกทางกลุ่มของทางครอบครัวเชื่อมจิตเนี่ยฟ้องในกรณีแบบเดียวกันเรื่องของพรบคุ้มครองเด็กมาตรา 27 ค่ะ
เนี่ยนะฮะ